ชีวิตที่สิงคโปร์ เฟย์ พรปวีณ์ แฟนบอยปกรณ์ ถึงแม้หนุ่มบอยปกรณ์และสาวเฟย์ พรปวีณ์จะเป็นคู่รักที่เพิ่งเริ่มต้นคบหาดูใจกัน แต่ดีกรีความหวานบอกได้เลยว่าแทบแซงหน้าคู่อื่นแล้ว แถมล่าสุดก็เพิ่มระดับความสัมพันธ์โดยการที่ฝ่ายชายพาฝ่ายหญิงไปเจอครอบครัวแบบพร้อมหน้าพร้อมตาแถมให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อว่า ยกให้สาวเฟย์เป็นหนึ่งในสามผู้หญิงที่ทรงอิทธิพลในชีวิตอีกด้วย เรียกได้ว่าตอนนี้หนุ่มบอยอยู่ในโหมดคลั่งรักสุดๆ เรื่องคลั่งรักตอนนี้เฟย์เริ่มแผ่วแล้ว ช่วงแรกก็คลั่ง หรืออาจจะอยู่ที่วัยด้วยหรือเปล่า แต่ก็คือคลั่งนะ แต่ไม่แสดงให้คนในครอบครัวรู้ แต่คลั่งแบบโลกรู้ คุย FaceTime ตลอดเวลา ตีสามตีสี่ไม่นอน แล้วมีแฟนแล้วแยกห้องนอน เพราะคุยโทรศัพท์มุ้งมิ้งตลอดเวลา ไม่เคยคิดว่าน้องจะติดโทรศัพท์ได้มากขนาดนี้ ไม่ว่าจะเห็นอะไรก็ถ่ายส่ง เวลาอยู่ข้างนอกเฟย์จะทำตัวเหมือนพี่บอยคลั่งรักอยู่ฝ่ายเดียว แต่จริงๆ เวลาคุยโทรศัพท์กันจะทำเสียงอ้อน บูบี้บูบี คุยตลอดเวลาทั้งวัน ส่วนวิดีโอคอลคุยก่อนนอนทีเดียวนะ แต่คุยสามชั่วโมง และบางทีก็ชอบเปิด speakerphone แล้วไม่บอกเขา แล้วเขาก็จะร้องเพลงบอกว่า ฉันกำลังเลี้ยวเข้าบ้านเธอแล้วจ้า จากนั้นสองพี่น้องฟางฟิน ก็บอกว่าเฟย์นั้นชอบงอแงใส่แฟน ซึ่งเฟย์อธิบายว่าบางครั้งเวลาหันซ้ายหันขวาก็อยากได้คนที่รับฟัง ไม่ว่าจะมีเหตุผลหรือไม่มีเหตุผลเป็นการ support กันทางจิตใจ เขาก็รู้ว่าเราไม่ได้งอแงใส่เขา แต่เรางอแงไปงั้นแหละ เป็นเรื่องทั่วไป ซึ่งเขาน่าจะอยากฟัง เพราะเขาจะรู้สึกว่าเรามีอะไรนึกถึงเขาคนแรก ตอนขอก็คือเรียบง่ายมาก ก็เรียบง่ายมากเลย อย่างที่บอกเลยว่าตอนที่ขอคือสั่งข้าวและข้าวมานาน ก็มี moment dead air นิดนึง พี่เขาก็เลยโอเคพูดมา คิดว่าเป็นช่วงที่มันอารมณ์ดีอยู่ ก็เลยพูดตอนนั้น อย่างที่เราทราบดีว่าพี่บอยเป็นคนไม่ชอบมีพิธีรีตรองอะไรมากมาย ชอบความง่ายๆ ชอบความเป็นธรรมชาติ ก็เลยได้จังหวะการขอมาเป็นแบบนั้น ล่าสุดไปเที่ยวกันที่สิงคโปร์เป็นทริปฉลองขอเป็นแฟนหรือเปล่า ที่จริงก็ไม่ได้ฉลองอะไร แค่ประเทศสิงคโปร์เป็นประเทศที่ใกล้ แล้วก็ใช้เวลาไปแบบสั้นๆ เฟย์ก็ไปกับเพื่อน พี่บอยมีเวลาว่างตรงกันก็เลยไปแจมด้วยแค่นั้น ไปเปิดตัวกับเพื่อนๆ จริงๆ เคยเจอกันอยู่ที่ประเทศไทย แต่เป็นการใช้เวลากับเพื่อนๆ นานที่สุดก็ในทริปนี้นี่แหละค่ะ